โอ้โห
บอกตรงเลยว่ะพี่ไม่ชอบขี้หน้าเองเลยว่ะ
ก็อะไรก็ผม GM ผมตบมากี่คนแล้ว
ฮะ
GM อ่ะ
คือไม่รู้ว่ะไม่ชอบขี้หน้าแบบทำไมเวลา stream ต้องถอดเสื้อแอควะ
เงาก็คนมันหล่อตัวทีครับ
แล้วแบบเล่นเกม PB นี่เซียนเหรอช่ำชองเหรอได้ข่าว
เซียนครับเซียนครับผม
มาลองดูสักยกไหมมีดเนี่ยมา
มาโอ้ผมมาเทพเกียรติมิตรประชาชนโอ้แค่ GM
โธ่ เดี๋ยวก็ได้รู้เดี๋ยว
GM คิดว่าเฟี้ยวเหรอ GM
เอ้ยก็มาดิครับเหมือนหล่อ
โอ้เหี้ย
เหมือนหล่อครับเหมือนหล่อครับ
เฮ้ย ทำไมมีดมันแรงยังวะ
อุ้ยอะไรอ่ะน้องๆทำไมมันอ่อนจังอะครับอ่อนปวกเปียกเลยอะครับ อะไรอะครับ
เฮ้ย
น้องๆจะเข้าตัวหา GM ยังเข้าไม่ถึงเลยอะครับไทเกอร์โอ้โหอะไรอะครับน้องๆไม่ไหวอะครับแบบนี้นี่แหละครับที่เขาบอกว่ายูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของวงการ
เฮ้ย เฮ้ย
PB
เฮ้ย
ยังไงอะครับผม
ไอ้เหี้ยโปแล้วกูว่าเนี่ย
เอ้ยจะสอนให้รู้นะครับว่า GM เป็นยังไง
เฮ้ย
จากกระเป๋า GM อะ
ไอ้เหี้ยโป
อะไรครับเนี่ยน้องๆยังไงจงคารวะข้าซะจงคารวะข้าซะคารวะซะเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไอ้ฝันไม่ตายโอ้ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
นี่ไง จงคารวะข้าซะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว GM ภาษาอะไรวะเล่นโปเลยน้องๆดูดิ
เฮ้ย คุณพูดอย่างนี้ได้ไงครับคุณมาตรวจสอบเครื่องผมเลยได้เลยนะครับ
GM ภาษาอะไรวะเล่นโปเนี่ย
อุ้ยผมไม่เล่นครับไม่สนับสนุนอะไรครับเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยลาว
กูว่าไม่ ผมว่าไม่ใช่แล้วเพื่อนๆ
โอ้ยสะใจครับผู้ชมวันนี้เอ้ย
ผมไม่ใช่แล้วอ่ะ
เฮ้ยอัดคลิปให้คนดูด้วยนะคลิปนี้เอาไปให้คนดูด้วยนะ
ไหนคุณลองฟันผมหน่อยดิ เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วสัตว์
อะไรครับผมยืนอยู่นี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้
อะไรครับเนี่ย
เหี้ย
What the fuck
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยโปไอ้เหี้ยโปรไอ้เหี้ยโปร
Oh man Oh man ไม่ใช่
โปแน่นอน
โปได้ไงครับ
โปแน่นอนแล้วมีดมันฟันอะไรไกลขนาดนั้น
เอ้ยคุณลองดูปะล่ะคุณลองปะล่ะเอาปะล่ะ
ไอ้เจม
แล้วคุณจะรู้เดี๋ยวเรียกขาผมโปอีก
มัน เป็นของเกียร์เหรอเจม
เฮ้ยมันไม่ใช่ของเกียนมันคือของทิพย์
ของทิป
ใช่
ในเสกให้ผมบ้างดิ
จะดีเหรอ
เออดีดี
ถ้าคุณเอาไปเล่นกับคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ไงผมเห็นว่าคุณเป็นคนพิเศษไงแค้นคุณมานานแล้วโอเค
เออ เอา ผม add ผมหน่อย add ผมหน่อย
ได้
ฮะเสกอะไรแล้วเหรอ
พอป่ะพอ ให้เร็วระบบนี้แล้วรวดเร็วทันใจ
มีดอะไรอ่ะมีดลิงเหรอมันเป็นมีดลิงเหรอ
เฮ้ย มันจะลิงก็ไม่ใช่มันจะไก่ก็ไม่เชิง
โอ้โห โอ้
มันเป็นหลายสรรพสิ่งมาผสมกันมีดเนี้ยเกิดกลายเกิดเป็นพลังบอกอ่ะเอ็งหาค่าโปรเอ็งดูเลยเอ็งมาดูถูกว่า
โอ้ โอ้โหโอ้โห
GM ใช้โปรอ่ะเอ็งลองดูไม่เชื่อลอง
กด
และเอ็งต้องขอโทษ GM เลยนะที่มาหา GM ใช้โปรอ่ะมันเสียระบบ
ไม่ผมต้อง
ขอบคุณไงคุณไทเกอร์
ใน
นะผมยืนนิ่งๆนะ
ไอ้เหี้ยไอ้โคตรเกรียนเลยว่ะไอ้สัตว์
อะไรครับเนี่ยน้อง
ไอ้เหี้ยเหมือนโปเลยว่ะ
เห็นเชื่อยังว่าไม่ได้โปรเชื่อยัง
เฮ้ย
เชื่อยังครับว่าไม่ได้โปรอ่ะครับ
เฮ้ยนี่มันของเกรียนชัด
มันไม่ได้เชิงว่าเกรียนครับมันคือของแท้ยุคโบราณก่อนครับ
ๆรถปันนี้เหรอ
ส่งสารให้เทพเจ้าที่ส่งมีดนี่มา
เดี๋ยวทำยังไง
เนี่ย ท่องก่อนสบาลาโล
สบาดาโล
อีสบาลาโลเดปะโต
สบาดาโลอิบาดาโล
เดปะโต
สบาดาโล
พอมึงยะ
ไอ้โอจีเอ็มเหลี่ยมอ่ะ โอเคครับผมนะใครที่อยากจะมาเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยก็เซิร์ฟนี้เนี่ยมีปืนเยอะแยะให้เล่นเลยนะครับนี่มีของเยอะแยะให้เล่นเลยนะนี่ก็ปืนมันมีตามนี้เลยนะน้องๆเห็นไหมมีปืนโคตรเยอะเลยนะนี่ใครที่อยากมาเล่นก็ตามมาได้เลยนะครับลิงก์ด้านล่างเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่าจะเจอของเกรียนเนี่ยเซิร์ฟนี้ไม่มีของเกรียนนะครับนะนี่เล่นกันสบายใจได้เลยนะนี่ของเกรียนมีเฉพาะ GM แล้วก็ผมนะแต่น้องๆไม่ต้องกลัวพี่เกรียนหรอกนะว่าพี่นิสัยดีอยู่แล้ว โอเคครับน้องๆตอนนี้ทีมเขานำนะเดี๋ยวเจอผมนะบอกเลยทีมพลิกแน่นอน <laughs> ดูนะดูนะเห็นไหมมันฟันไกลเห็นไหมโอ้ฟันโคตรไกลเลยดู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 นะเห็นไหม เห็นไหมมันฟันไกลเห็นไหมดูดิ ถ้าคลิกขวาเนี่ยคือมันฟันเลยนะมันไม่ต้องรอแบบรอง้างนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูนะ เห็นไหมก็คือมีดนี่มันบั๊กนะเพื่อนๆนี่ GM คนเมื่อกี้บอกผมนะครับแต่ว่า ไหนๆบั๊กแล้วขอเอามาทำคลิปหน่อยนะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะมีมีดนี้เกรียนคนอื่นจะมีนะมีเฉพาะผมกับแค่ มีเฉพาะผมกับแค่ GM เท่านั้นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัวใครเกรียนนะ นี่ใครเจอผมก็โชคร้าย ไหนวะไหนวะนี่ไงโลเวลนี่ไงโลเวลโลเวล ไหนโลเวลวะกูอยากอ่านโลเวล โลเวลดูดูเดี๋ยวให้เหลือผมคนสุดท้ายเดี๋ยวดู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  ดูดูดู ดูนะ ดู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  ดูนะดูดูดู ได้เลย ดูดู งงไอ้ตัดงงแดกไอ้เหี้ยงงแดกไอ้เหี้ยงงแดกไอ้เหี้ยงงแดกมีอึ้งอะกูบอกเลยมีอึ้งอะตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวนะครับ ตอนนี้เขาสงสัยว่าผมปานะจริงๆผมไม่ได้ปานะเพราะมีดนี้มันฟันไกลอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมฟันให้ดูนะเห็นไหมดูนะดูนะ ดูนะดูนะเห็นไหมเห็นไหมฟันโคตรไกลอ่ะ มันบั๊กเฉพาะมีดลิงนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูนะดูนี่ใครวะนี่โลเวลไหมใช่โลเวลวะนู่นไงโลเวลโลเวล นี่โลเวลโลเวล โลเวลโล ดูดูดู ดูดู ไอ้เหี้ยร้องโปรไอ้สัตว์ ร้องโปร ร้องโปรไอ้เดี๋ยวไอ้ตัวสุดท้ายที่ผมเอาทรมานดีกว่านะไอ้ตัวสุดท้ายที่ผมทรมานดีกว่านะ ไอ้เหี้ยร้องโปรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โคตรปั่นเลยไอ้เหี้ยเมล10-0เนี่ย
โอ้มันคว้างมีดใส่ผมมันคว้างลิงใส่ผมเมื่อกี้อะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโป๊ปะเนี่ยเฮีย เฮ้ยเดินคว้างได้หลายครั้งจังเลยอ่ะ โปเปล่าคนดู โปป่ะ เฮ้ย เฮ้ยโป โปโปโป แจ้งมีหน่อยเดี๋ยวแจ้งมีหน่อยแจ้งมีหน่อยแจ้งมีหน่อย
ในโลวิววะโลวิวอยู่ ในโลวิววะโลวิวโลวิว มีทิปรู้จักไหมมีทิปไอ้เหี้ยมีทิป นายอ่ะ ไหนวะโลวิวเออโลวิวอยู่บีไว้ เดี๋ยวดูนะผมเก็บหมดตี้เลยดูนะเอาไว้อึ้งเลยอ่ะ
Chain Slugger.
อยู่ไหนวะโลวิวอยู่ไหนโลวิว
Chain Slugger. Chain Slugger.
อยู่ไหนวะ เยอะ เหี้ย
Bomb exploded.
ไอ้เหี้ยมันเกลียดว่ะน้อง มันใช้อำนาจเกลียดพี่ประชาชนว่ะ ไหนโลเวลกูขอ โลเวลอยู่ไหนเนี่ย โลเวลโลเวล โลเวลอยู่ไหนโลเวลโลเวล โลเวลอยู่ไหนวะ นี่ไงในโลเวลขอโลเวลเนี่ย ในโลเวลวะ กูจะจ้องโลเวลเนี่ย จะจ้องโลเวลโลเวลอยู่ไหนดูไงโลเวล ในโลเวลนี่ไงโลเวลโลเวล ในโลเวล โลเวล เดี๋ยวโลเวลเข้าบีแล้วโลเวลเข้าบีแล้วไอ้ตัด
Bomb has been planted.
เอาดิ เอาดิ รู้จัก
Bomb defused.
มีทิปรู้จักไหม
Mission success.
20-0นะน้องๆไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเลยนะ นี่มันโปรดีๆนี่เองแต่มันไม่ใช่โปรนะเพื่อนๆมี GM มายืนยันกับผมนะครับก็มันเป็นบั๊กของเกมนะผมไม่เอาใครเลยเนี่ยผมจะเอาโลเวลเนี่ย
Chain Slugger.
ไหนวะอยู่บีเหรอ นี่ไงโลเวลดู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  โลเวลไอ้สัตว์โลเวลเหลือคนเดียวน้องๆกูจะไว้ร้องเลยโลเวลเหลือคนเดียว โลเวลเหลือคนเดียวกูไว้ร้องอ่ะไอ้เหี้ย โลเวลเหลือคนเดียวกูไว้ร้องอะไรเหี้ยไหนวะ เอาดิ ดูดิโอ้ยดูคนอื่นทรมานนี่มันสนุกจังเลย มีทิปไอ้สัตว์มีทิปรู้จักไหมมีทิปไอ้เหี้ยมีทิป เดี๋ยวกูเตะ เดี๋ยวกูเตะไอ้ น้องๆมันจะเตะพี่มาโอ้โหโหดจังเลยวะ
Bomb has been planted.
เห็นเลย ถ้าคลิกขวานี่คือมันฟันเลยนะมันไม่ได้ง้างเลยนะ
Chain Slugger. Chain Slugger.
เย้กูแพ้
Chain Slugger. Bomb exploded.
มาเดี๋ยวบาร์บี้นะเดี๋ยวกูดักเรา มาเดี๋ยวบาร์บี้กูดักเราแล้วบี บีบีบี
Headshot.
Triple kill. Chain Slugger.
20ได้30ตัว
Chain Slugger.
20ตัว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  ดูไงเหลือ ชนะวะโอ้
Blue team win.
30ตาย0มึงคิดว่าไงวะน้องๆโคตรเหี้ยเลย โอ้โดนเตะเลยว่ะไอเวเด้
มีดทิพย์รู้จักไหม เดี๋ยวกูเตะ ยัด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 บีบีบี ไปเลยวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องสนวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องสนวิ่งอย่างเดียว วิ่งไปวิ่งไปไม่ต้องสนวิ่งไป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 ไม่ต้องสนไม่ต้องสนวิ่งไป เฮ้ยไม่มันมา
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ไอ้ดู stream พี่ เย็ดแม่มาซับไป34 kill เออทีผมยังไง
Blue team win.
เย็ดแม่มาซับไป34 kill
โอ้ยโดนเตะเลยว่ะโอเคนะครับผมเน้นย้ำอีกทีนะมันไม่ใช่โปรนะมันไม่ใช่โปรนะครับนี่ใครบอกว่าผมโปรดูนะนี่เห็นไหมระยะไกลของมีดเนี่ยเห็นไหมปกติมันอยู่ที่2หรือว่า1นะเห็นไหม1การฟันอยู่ที่70แล้วก็เอาง่ายๆอ่ะมันไกลกว่ามีดชาวบ้าน นะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็มี GM มายืนยันด้วยนะว่ามันไม่ใช่โปรนะครับ แล้วก็ผมใส่เกาะ GM ด้วยนะไหนว่าเกาะ GM นี่ไงเกาะ GM นะมันก็เลยฟันผมไม่ตายนะครับโอเคครับผมถ้าใครที่อยากมาเกียนโลเวลแทนผมเนี่ยก็มาเกียนได้นะครับนี่เขา stream อยู่ใน Facebook นะน้องๆนี่เขา stream อยู่เซิร์ฟกาหารนะน้องๆนี่ใครที่อยากมาเล่นเซิร์ฟเนี่ยก็มาเล่นได้นะครับ ลิงก์เซิร์ฟอยู่ด้านล่างเลยนะโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับก็ใกล้ถึง 500,000 subscribe แล้วนะครับ นี่ผมก็ได้จัดกิจกรรมประกวด intro แล้วก็ใครที่อยากเข้าร่วมประกวด intro เนี่ยก็สามารถทำ intro แล้วก็มาลงในคอมเมนต์ที่ผมโพสต์ในเพจได้เลยนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็น intro ฮาฮาหรือว่าแบบสวยๆ intro อะไรก็ได้อะครับนะแบบให้มันที่สุดเลยนะครับนะเข้าใจไหมคำว่าที่สุดนะครับนะ intro ใครได้ที่หนึ่งเนี่ยมีรางวัลแจกครับผมนะรางวัล 1,000 บาทครับผมนะนี่ใครที่อยากได้เงินรางวัล 1,000 บาทไปใช้ฟรีๆก็นะทำ intro ให้ฮาๆหรือว่าสวยๆก็ได้แบบยังไงก็ได้นะให้มันแบบที่สุดอะนะครับนะหรือว่าน้องๆมาโพสต์คลิปใต้คอมเมนต์พี่เลยก็ได้นะถ้าน้องๆโพสต์ได้เนี่ยแต่ถ้าน้องๆโพสต์คลิปไม่ได้เนี่ยก็ไปลงคลิปใน YouTube ก็ได้นะแล้วก็มาแปะลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะกดเข้าไปดูนะโอเคนะครับวันนี้ใครที่อยากได้บัตร 1,000 บาทมาใช้ฟรีๆเนี่ยก็มาเล่นกิจกรรมนี้ได้กันผมนะเขาร่วมประกวด intro ครับผมนะ